มุมสู่ชีวิตในมือนี้ถนนแตะซายยอมมีจุดมุงไมยที่แตกต่างกันแกวไปเลยพี่น,อนออ้องไปวัสไีทุกคนมันดีจัจเองกับสิมาเฮ็นนะคะในทุกคนในเบื้องนอกเพราะว่ามันในกัษเสียตอนแ <c oughs> รกใจสิ่งทำนะทุกคนในประมาณฮกโมงทุกคนเลยกโมงกโมงไปแล้ไม่เห็นตอบคำเพราะว่าเมืออม่อเมื่อซอนอีก็ ออกไปตะเอิญออกไปห้องหมอถ้าลุงพ่อมันไปห้องหมอเดี๋ยวก็ไปตรวจสุขภาพนี่แหละได้ปะมาเฮ็ดยวชิปมือเสารเนี่ยจะได้เฮ็ดน้ำได้อย่างนี้แหละอ่อทุกคนมาเบิ่งส่วนประกอบที่เขาจะเฮที่ยงบุญนี้ก็แมนประมาณน,นี้แหละทุกคนเลยเละลักกามีาไปหนึ่งนะโอเคเอละลักกามีพักอยู่แล้ทุกคนนลยพักสิในไก้วก็เครื่องปรุงต่ตางๆนานดทุกคนนะ ใส่ตองหนาไปยังบนไหนไปอ่า <laughs> ทุกคนบออ่อรายใหญ่หาทุกคนเลยดุ้ยเริ่มต้นเท่ากับตั้งหมอเนาะทุกคนใส่ไฟอ่อนหาปันกลางกาเทน้ำมันลงไปเนาะจากนั้นก็ใส่ตักกระเทียมกันตะมักปีกต้องไปทุกคนเลยราคาข้นโอ้เนาะก็ต้องคอดกระเทียมก่อนนะ มันจกน่าเล่นแมันมีสีเหลืองทำให้มันมีกลิ่นหอมด้วนยนะถ้าว,ว่ามีกลิ่นหอมแต่ก็ต้องใส่ตีนไปลงไปด้วยนะใส่ลงไปใส่ลงไปให้ไว้นะ ใส่กระนำนะก็ค้นกระนำนิดเดียวเลยหยานมันติดบ่อถามว่าหมอมันแห้งก็เติมน้ำมันอีกทุกคนเลยเพราะว่าเบิ่งจากหมอนก็มันน้ำๆนึ่งทุกคนต้องใส่น้ำมันแหง้งทุกคนเลย แต่มันมันไปแต่มันพอดีขัวสินไกห้มันซุกทุกนเลยซุกนะประมาณจากักเจบที่แปดเิบขวดก็เทน้ำใส่ทุกคนนะจากน้ที่พักมัไปทุทกคนนะพักความมีไยใส่พักขนาดมันพักนาดจะไหนก็ซื้อมาหายก็ได้บ้าต้องพัดพักขนาดเห็ดใส่ก็นใจวันจะเติมน้ำลงไปทุกคนนะ น้ำใส่จะน้อยนึงครับว่ามันพรมเกินกับน้ำมันถ้าไหนทุกคนเลย,ยที่เาอาเทะลงไปก่อนอาหานี้กระค้นไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยทุกคนนเลยใส่ตังค์ปรุงต้องปลาทุกคนเลยน้ำมันหน่อยแล้วน้ำตาลใช่ทุกคน ตามด้วยที่ิ้วขาวใส่ลงไปอืมแล้วก็ตามด้วยชีวหวานทุกคนเลยวหวานลองใส่เบิ่งกว่าเห็น หลายคนที่เขาเห็ุเขาลองเขาก็ใส่ชีหวานหลายคนนะเราลองเ่าเห็นเพื่อว่ามันติหแฉลบอ่แต่ว่ามันกับเพิ่มชี้ชันเลยชินหว,วานนะกับชี้ชันในการการเด็ดแต่แตก,ก็ได้กคนตีคนในตาางมันสุบก็ดีนะจ้าเป็นใ้าคจาร เบิงซองก็ทีเดียวแล้กันเลย่ทีเดียวและเต็ดย่างายทกคเลยเพราะว่าสวมันจะขึกันบัดจังๆเยคนนขั้นๆแล้วแล้วทุกคนเลยตำโดจักใส่สวยแล้วทุกคนเลยกินจะแล้วปะเนี่ยเบิ้งตอนสีนกครับมัน ตอนพักเน็ตกับซ้ำกันเุกคนเยีย,ย,ย,สยใ <c oughs> ส,ส่ก็กกมักซรอยตอนใหญ่ <c oughs> สะดว <c oughs> กนะทุกคนเลยตอนพักก็ได้ตัวซ่านี่ยกะบอกอลไรคำยวเลยก็สุดยอดหวาดนัวมองกับข่าวจ่าทุกคนเลยนี่มาแล้วทุกคนขันตุได้มากับฝากตุได้กดแชร์กด <c oughs> <c oughs> ติดตามคลิปต่อไปได้ทุกคนแต่พอกันจิบน้ำ <c oughs> ได้บ้าง